ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ โลกนี้จะรับใช้คุณ นั่นก็คือการที่คุณตระหนักรู้ว่าคุณเกิดมาเป็นผู้สร้าง มนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นผู้สร้าง อับราฮัมฮิกส์นะเขาบอกไว้ว่า มนุษย์ สร้าง อยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาทุกขณะจิตทุกวินาที เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด อะไรก็ตามที่คุณคิดขึ้นมา นั่นแปลว่าคุณกำลังสร้างความเป็นไปได้ที่จะให้สิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เกิดขึ้นในประสบการณ์ของคุณ แต่มันจะเกิดหรือไม่ หรือว่าเกิดช้าเกิดเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดถึง คุณมีความคิดแบบนั้นน่ะบ่อยแค่ไหน คุณคิดถึงมันบ่อยแค่ไหน นานแค่ไหน แล้วคุณมีอารมณ์ emotion ร่วมเข้ามาด้วยมากแค่ไหน อันนี้คือเหตุผลหรือว่าปัจจัยในการที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดหรือไม่เกิด เกิดเร็วเกิดช้าในชีวิตของคุณ เนื่องจากโลกใบนี้มันเป็นโลกที่มีเวลามีระยะทางใช่ไหม การที่บางสิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าพอคุณคิดปุ๊บ แล้วมันเกิดขึ้นปั๊บ เหมือนเสกได้อะแต่จริงๆมนุษย์สามารถทำแบบนั้นได้นะ จริงๆ นั่นก็คือคุณสามารถที่จะมีโอกาสในการไตร่ตรอง เหมือนขัดเกลาความคิดตัวเองอะว่าความคิดเนี้ยที่ฉันเพิ่งคิดแวบขึ้นมาเมื่อกี้ ฉันอยากได้จริงๆไหม ฉันอยากให้มันเกิดขึ้นในประสบการณ์ชีวิตของฉันจริงไหม ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วว่าโอเค โอเค เอาอันนี้แหละ แล้วคุณก็คิดย้ำๆซ้ำๆถึงมัน คิดถึงมันบ่อยๆ พูดถึงมันบ่อยๆ สิ่งนั้น จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อันนี้คือหลักในการสร้างแบบง่ายๆ ตามหลักอับราฮัมฮิกส์สร้างอย่างจงใจ แต่ถ้าความคิดไหนที่คุณคิดแค่อาจจะคิดครั้งสองครั้ง แล้วคุณก็เลิกไป คุณไม่สนใจ สิ่งนั้นก็จะเฟดออกไปหรือว่าหายออกไปจากชีวิตของคุณ มันก็จะไม่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ชีวิตคุณก็เลยขอยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพแบบชัดเจนสมมติคุณอยากกินกล้วยก็ได้ อยากกินส้มตำแล้วมีความคิด แวบขึ้นมาก็ได้ว่าเฮ้ยวันนี้อยากกินส้มตำจัง แล้วปรากฏว่าอีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนคุณมาชวนไปกินส้มตำหรือซื้อส้มตำมาฝากคุณอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าคุณต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องส้มตำแล้วคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆเกิดขึ้นได้ คุณไม่มีแรงต้าน คุณไม่ได้กลัว คุณไม่ได้กังวลว่าจะได้กินไหม จะมีคนซื้อมาให้ไหมอย่างนี้ไงมันก็เกิดขึ้น เห็นไหม แต่ถ้าเกิดความคิดไหนที่คุณคิดแล้วมันคุณรู้สึกว่ามันเกินตัวคุณ คุณไม่เชื่อ สิ่งนั้นก็จะเกิดช้าหรือไม่ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยในชีวิตของคุณ แต่ณวินาทีนี้ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอำนาจในการสร้างทุกอย่างอยู่ในมือของคุณ คุณเกิดมาเป็นผู้สร้างเป็นอำนาจโดยชอบธรรมของคุณ เพราะมันคือธรรมชาติของคุณ มันคือเรื่องปกติของคุณเพียงแค่เราไม่เคยถูกสอน เราไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้ ตอนนี้ครูอ้อยมีคอร์สที่เป็น audio book หนังสือเสียง ชื่อว่า The Hero in You ปลุกพลังฮีโร่ในตัวคุณ คอร์สนี้มันจะเป็น การที่ทำให้คุณได้รู้จักกับตัวตนภายในของคุณได้เชื่อมต่อกับ higher self ของคุณนะคะ มาจากหนังสือ 2 เล่มก็คือ The Power of Your Subconscious Mind กับ In Tune with the Infinite นะคะ ตอนนี้ราคาคอร์สอยู่ที่ 999 บาท จากราคาเต็มนะน่าจะ 3,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจสามารถทักถามได้ที่ inbox page หรือว่าทักเข้ามาได้ที่ Line @phesatnokkala ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ครูอ้อยค่ะ เภสัชกรสอนสัจธรรม เภสัชนอกกะลา จ่ายยาสัจธรรม สวัสดีค่ะ